ปล้น บทนำ นิยายเรื่องนี้เป็นเพียงจินตนาการของผู้แต่งตัวละครสถานที่องค์กรต่างๆที่ปรากฏเป็นเพียงสมมุติมิได้มีอยู่จริงบางช่วงบางตอนอาจจะมีคำที่ไม่สุภาพและตัวละครอาจจะมีความร้อนแรงมากรุนแรงตัวผู้เขียนก็ขออภัยเอาไว้นอตรงนี้ คำโปรย เป็นไปไม่ได้ไม่มีอาชญากรคนใดที่จะไม่ทิ้งร่องรอยในการก่ออาชญากรรม ผู้กำกับตบโต๊ะผางเมื่อลูกน้องของตนเข้ามารายงานความคืบหน้าของคดีซึ่งผ่านมาก็ว่าสัปดาห์แต่กลับไม่พบร่องรอยใดๆทั้งสิ้น สมชายหรือสั่งสายสืบประกบคนที่ถูกเรียกมาสอบปากคำให้หมดทุกคนแล้วรายงานอัวได้ตลอดเวลาที่มีความคืบหน้า ผู้กำกับผู้รับผิดชอบพื้นที่ภูธรทุ่งตะวันแดงออกคำสั่ง ผู้แต่งทัพ เทวพัฒน์ สำนักพิมพ์ เรือนเทวา ปล้น อี พี หนึ่ง เช้ามืดของวันเสาร์สิ้นเดือนหน้าร้านสะดวกซื้อในปั๊มน้ำมันมีชื่อแห่งหนึ่งคลาคล่ำไปด้วยพนักงานบริษัทฟุตแวร์ซึ่งเลิกจากการออกกระพากันลงมาจากรถบัสส่งพนักงานจำนวนห้าคันทุกคนมุ่งหน้ามายังตู้ เอ ที เอ็ม ที่ตั้งเรียงกันนับสิบตู้เพื่อจะกดเงินไปใช้สอยในวันเงินเดือนออกของมนุษย์เงินเดือนทั้งหลาย แต่มนุษย์เงินเดือนเหล่านั้นกลับต้องผิดหวังเมื่อบรรดาตู้ เอ ที เอ็ม ที่วางเรียงรายอยู่นั้นขึ้นข้อความเหมือนกันหมด ขออภัยค่ะจำนวนเงินในตู้ไม่เพียงพอสำหรับให้บริการ เวลาผ่านไปครู่ใหญ่เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบ เอ ที เอ็ม แต่ละตู้เดินทางมาถึงทำการเช็คระบบต่างๆแล้ว ไขกุญแจตู้ออกมาทันทีที่ตู้เปิดออกเจ้าหน้าที่เหล่านั้นถึงกับผงะหน้าซีดเผือดเมื่อพบว่ากล่องสำหรับบรรจุเงินในตู้ทุกตู้นับหลายสิบล้านบาทได้อันตรธานหายออกไปจากตู้เสียแล้ว ผ่านไปชั่วครู่จึงตามมาด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงจึงเริ่มทำการตรวจสอบหาพยานหลักฐานต่างๆในที่เกิดเหตุแต่ว่าในสถานที่เกิดเหตุคือตู้ เอ ที เอ็ม เหล่านั้นไม่พบร่องรอยหลักฐานใดๆที่พอจะใช้เป็นเบาะแสได้เลยเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงต้องไล่ตามรวบรวมเก็บกล้องวงจรปิดที่คาดว่าอาจจะได้เบาะแสผู้ต้องสงสัยกลับไปยังสถานีเพื่อทำการตรวจสอบอย่างละเอียดต่อไป พนักงานร้านสะดวกซื้อทุกคนจนถึงผู้จัดการร้านถูกเรียกตัวมาสอบสวนทั้งหมดไล่ไปจนถึงพนักงานเจ้าหน้าที่ผู้ซึ่งนำเงินมาใส่ไว้ในแต่ละตู้ตลอดจนพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของอยู่ในบริเวณใกล้เคียงล้วนแต่โดนเรียกสอบปากคำกันทั่วหน้าแต่บุคคลที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นไม่มีผู้ใดมีพิรุธ หรือมีแนวโน้มในการกระทำความผิดแม้แต่คนเดียว เป็นไปไม่ได้ไม่มีอาชญากรคนใดที่จะไม่ทิ้งร่องรอยในการก่ออาชญากรรม ผู้กำกับตบโต๊ะผางเมื่อลูกน้องของตนเข้ามารายงานความคืบหน้าของคดีซึ่งผ่านมาก็ว่าสัปดาห์แต่กลับไม่พบร่องรอยใดๆ ทั้งสิ้น สมชายหรือสั่งสายสืบประกบคนที่ถูกเรียกมาสอบปากคำให้หมดทุกคนแล้วรายงานอัวได้ตลอดเวลาที่มีความคืบหน้า ผู้กำกับผู้รับผิดชอบพื้นที่ภูธรทุ่งตะวันแดงออกคำสั่ง เวลาล่วงเลยไปกว่าเดือนคดีทำถ้าจะเงียบทางผู้กำกับเองก็ถูกผู้บังคับบัญชาเร่งรัดมาทำท่าว่าเก้าอี้จะร้อนถ้าหากภายในสามเดือนนี้ปิดคดีไม่ได้ พวกลือทำงานกันยังไงวะถึงจับหมามาสักตัวก็ไม่ได้ พันตำรวจตรีอนันต์ชัยพิกุลผู้กำกับเรียกประชุมแทบจะทุกวันแต่ไร้เงาความคืบหน้าของคดีชนิดที่เรียกว่าตลอดชีวิตการเป็นตำรวจของเขาไม่เคยพบมาก่อน ยี่สิบสองนาฬิกา เหลือแต่หมากับไอ้บ้านหน้าเซเว่นเท่านั้นแหละที่ยังไม่ได้สอบปากคำผู้กองสมชายบ่นกับทีมสืบที่พากันไปกินเหล้าระบายความเครียดหลังเลิกงาน หรือว่าจะเป็นไอ้บ้านนั่น จ่าย้อยแสดงความเห็น จ่าก็ลองเรียกมันมาสอบปากคำดูสิ ดาบกมลกล่าวทีเล่นทีจริง นั่นนั่นผู้ต้องสงสัยของจะเดินแบกเงินมานั่นแล้ว ผู้กองสมชายเริ่มรู้สึกผ่อนคลายเมื่อได้พูดหยอกล้อกันบ้าง เฮ้ย มึงมานี่หน่อยดิ จ่าย้อยกวักมือเรียกชายเร่ร่อนที่เดินผ่านร้านอาหารที่พวกตนนั่งดื่มกันอยู่ มึงเอาเงินไปซ่อนไว้ที่ไหนเอาออกมาให้หมด จ่าย้อยชักจะเริ่มได้ที่ยืนแอ่นหน้าแอ่นหลังพูดด้วยน้ำเสียงอ้อแอทำท่าทางแกล้งชักปืน ชายเร่ร่อนทำท่าตกใจยกมือขึ้นแล้วเทถุงขยะที่ตนสะพายมาลงกับพื้นให้ดูยกมือขึ้นไหว้ปลก ฮ่าฮ่า เฮ้ยเหม็นชิบหายรีบเก็บเลยนะมึง จ่าย้อยกระโดดถอยหลังร้องโวยวายทำให้บรรยากาศสนุกสนานเฮฮาขึ้นมาบ้าง เอานี่มาเอาตังแล้วเก็บขยะไปให้หมด ผู้กองสมชายควักแบงค์ร้อยให้ชายเร่ร่อนไปหนึ่งใบ เจ้านั่นมีท่าทางกลัวหลนลานรีบเก็บขยะที่ตนเองเทไว้แล้วเดินข้ามถนนไปทันที เป็นไงพี่ย้อยได้ความมาหา ทางหม ดาบกมลแซวมาอีกทำให้ทุกคนพากันหัวเราะคลืนลืมความเครียดจากคดีไปได้ชั่วขณะ สวัสดีข้าเชิญข้าหา เสียงหวานใสของพนักงานเซเว่นคนสวยกล่าวขึ้นทันที ในขณะที่ประตูเปิดออกเมื่อเธอเห็นว่าไม่มีใครเดินเข้ามา จึงหันไปมองประตูที่ยังเปิดอ้าอยู่พร้อมกับคำร้องทัก ว่าไงสุดหล่อต่อ